พาลูกมาอาบแดดนะมาเหมียว แดดกำลังออกเลยนะเช้าๆไม่ค่อยร้อนนะลูกนะ ไหนอะ อ้าว เจ้าส้มนี่ฟัดกันใหญ่เลยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทำไมลุมเจ้าส้มล่ะลูก ส้มชูชู เหมียวเหมียวหยอกลูก แดดกำลังออก เล่นกับลูกเขา สองตัวนี้ก็ฟัดกันอยู่นี่เอาเอาเอา เล่นกันดีๆนะลูกนะ เดี๋ยว ไม่อยากเล่นกับลูกนี่ อ่ะสามตัวนี้ก็ฟัดกันใหญ่ เล่นกันดีๆลูกอย่าเล่นกันรุนแรงสิคะ หยอกกันดีหน่อยลูก สนุกใหญ่ อาเหมียวก็เล่นกับลูก พากันมาอาบแดดนะแดดกำลังดี นะ แดดกำลังดีนะลูกนะ ไม่ร้อนนะ เหมียวทำมันนางคุดไอ้มังคุดดีๆลูกอย่าทำอย่าแกล้งมังคุดเลย ลูกหนีหมดแล้วเห็นไหมเล่นกับลูกแดงอะเหมียว ไง ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะ มังคุดมานี่ลูก มังคุด ส้มไปไหนแล้ว